ต่อจากเมื่อเอ่อต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ อ่าเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวขวาจะเป็น ติดต่อบ้านพัก นะคะ ก็เลือกเอาว่าเราจะเอาบ้านพักแบบไหนในโซนไหน เอ่อภาพที่เห็นตรงหน้าจะเป็นร้านค้าสวัสดิการโซนแบบอาหารน่ะนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ เช้าไหมก็ไม่เช้าแล้วนะ ประมาณสิบโมงได้ นักท่องเที่ยวเพิ่งจะเดินทางมา อ่าเราจะเห็นไกด์ไกด์ก็คือจะเป็นฝรั่งด้วยกัน ชิวๆบรรยากาศก็จะมีนวดแผนไทย นะ เรา มุ่งหน้าสู่ทะเลเลยดีกว่า อืม เช้าๆอยู่น้ำก็ยังไม่ค่อยลงนะคะ น้ำคิดว่าน้ำทะเลจะลงช่วงบ่ายที่แบบ เล่นแบบชายหาดสวยอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า ใครว่าพัทยามี มีแต่ หุ่นแบบสี่สิบอัพอะไรอย่างงี้ อ่า เห็น body ยัง อ่า นั่นไม่ใช่สี่สิบอัพแน่นอน สี่สิบอัพต้องเป็นคนนี้ อ่า เห็นไหมไป เราไปเลย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย หนังสือ อ่า สถานที่ท่องเที่ยว ตึ๊ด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 อืม อ่า มีนางเงือกมาต้อนรับด้วย อ่า จะมีเก้าอี้ชายหาดเล็กๆน้อยๆ มันเหมือนหาดส่วนตัวค่ะ หาดทรายแก้วนี่จะเป็นแบบว่า ส่วนตัวจริงๆ สบายๆสำหรับคนที่ ต้องการโลกส่วนตัวแบบเรา <laughs> ชิลๆอ่ะ จะเห็นคราบน้ำทะเลเริ่มลงแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นเรือพายัพอ่า ส่วนอันนั้นก็จะเป็นคู่ ครอบครัวเล่นน้ำทะเลกันนะคะฝรั่ง ชาวต่างชาติ พอแล้วมั้ง อืม แอดมินขอ อ่า ไม่ใช่แอดมินสิ เจ เราขอเล่นน้ำทะเลแล้วนะ บ๊ายบาย